สวัสดีครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC นะครับ ทุกๆหม่องบ่อนครับ มื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยมาเลาะเบิ่งเห็ดอีกครับ ว่าสิได้บ่นะครับพี่น้อง ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยแหน่เด้อครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าสิมีบ่ครับ สวัสดีครับ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ เห็ดก่อขาวครับ วันที่ 25 เมษาครับ นี่ครับผม ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง ครับผม ดอกหนึ่งครับพี่น้อง หาเบิ่งหน่อยบ่าวบอย พุ้นดอกหนึ่ง
เฮ้ย อุ้ย งามแท้
ดอกหนึ่งพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เลยครับ เดี๋ยวดอกหนึ่งครับ ดอกงามอยู่บ่าวบอย ครับ ได้สี่ห้าดอกแล้วครับ ดอกครับ เห็ดนางแหล่ครับ เป็นเขาครับพี่น้อง เป็นเขาดงครับ ครับ พี่น้องครับ หลังจากที่บ่าวดินกับบ่าวบอยไปหาเห็ดไข่ได้แก้วหนึ่งครับ ก็ลวงมาเบิ่งเห็ดเผิ้งทามครับ พี่น้อง เกิดอีหลีครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ ลุ้นนำกันว่าสิได้อีกบ่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้งทามเกิดอีกแล้วครับพี่น้องครับ หนึ่งดอกพี่น้อง บ่าวดินได้สองดอกแล้วครับ นี่ครับ ครับผม นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆงามๆเลยพี่น้องครับ ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับผม มีดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ยังตุ่มๆ เลยครับพี่น้อง ครับ โอ้ ตุ่มๆ งามๆ เลยครับ มาเด้อครับ มาเก็บเห็ดนำบ่าวดินครับ มื้อนี้พากันมาเก็บเห็ดเผิ้งทามต่อนะครับ ออกอีหลีครับพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย สองดอกครับ ดอกน้อยก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ครับ เห็ดผึ้งทามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกนี้ครับ โอ้ ดอกใหญ่ๆ งามพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ พี่ดอกพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย เบิ่งขาบักใหญ่เลยพี่น้องครับ มาเลย โอ้ พี่น้องครับ ครับ เห็ดเผิ้งทามออกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ นี่ โอ้ พี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ดอกนึงครับ นะครับ ครับ เผิ้งทามดอกนึงครับ เผิ้งทามรอบนี้นะครับ เพิ่งออกนะครับ มื้อแรกของบ่าวดิน มาเลาะเบิ่งกับบ่าวบอยครับ นี่ครับ หมานอีหลีครับ มาเช้านี้ไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งไข่ก็ได้ป่นหนึ่งครับ นี่ครับ บ่าวบอยพ้ออีกแล้วครับ บ่าวบอยพ้อยัง
เห็ดเผิ้งทามครับพี่น้องครับผม
ปาด
นี่ครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับ
ดอกบักใหญ่เลยครับ เก็บเก็บบ่าวบอย เก็บเก็บ
พอดีครับผมพี่น้อง พี่น้องครับ
มาพ้อกับบ่าวบอยครับ
โอ้
รอบที่สองของปีครับ มื้อแรกนะครับ รอบที่สองมื้อแรกครับ
แล่นถ่วงกันครับเมื่อกี้ ครับผม
ครับ
บ่าวดินเก็บฝั่งนั้นครับ
ดอกงามๆ เลยพี่น้องครับ นี่ครับ
พี่น้อง
พี่น้องครับ
นะครับ โอ้ ได้แกงแล้วครับผม
หน่อไม้ก็ได้ครับ มื้ออื่นบ่าวดินกับบ่าวบอยสิลุยหาเห็ดเผิ้งทามพี่น้อง เป็นออกรอบที่สองมื้อแรกของปีครับ นี่พี่น้อง
รอบที่สอง รอบที่สองครับ
รอบที่สองวันแรกของปีนะครับ ลุ้นนำกันอีกครับ
โอ้ งามๆ ครับพี่น้องครับ
ครับ มีดอกนี้ครับพี่น้องครับ ดอกสวยๆ เลยครับ ครับพี่น้องครับ สรุปผลงานนะครับ มาหาเห็ดหาหน่อไม้ครับ มาเช้านี่ไปสองหม่องครับพี่น้อง มาเช้านี่ไปเบิ่งเห็ดไข่ก็ได้ป่นหนึ่งครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็เลยปรึกษากันว่ามาหาหน่อไม้ลองเบิ่ง บ่คิดว่าเห็ดเผิ้งทามรอบที่สองนะครับ สิออกมื้อแรกนะครับพี่น้อง
หาหน่อไม้แล้วผัดไปเห็นเห็ดเผิ้งทาม
แม่นครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ
เห็ดเผิ้งทามแล้วก็เลยหาเห็ดเผิ้งทามนำนะครับผมพี่น้อง พอดีได้แกงเลยครับผมพี่น้อง
แต่มันโชคดีหลายพี่น้องครับ 10 มื้อที่บ่าวดินลงคลิปน่ะมีแต่เห็ดกอแดง
เห็ดกอ
เพิ่นก็บ่ออกแล้วครับ รออีกรอบใหม่ครับ อันนี้มาหาหน่อไม้ มาพ้อเห็ดเผิ้งทามพี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ครับ เบิ่ง หน่อไม้ก็หน่อบักใหญ่ หน่อไม้นี่บ่าวบอยหาสองกอครับ บ่าวดินก็
สองกอพอแกงเลยครับผม
บ่าวดินก็ย่างไปพ้อเห็ดเผิ้งทาม ก็เลยพากันหาพี่น้องเบิ่ง ดอกตันๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง
แกงใส่กับหน่อไม้ครับ แซ่บๆ ฮ้อน
ๆ ก็เลยโชคดีครับ มื้ออื่นบ่าวดินกับบ่าวบอยสิลุยหาเห็ดเผิ้งทามครับ ดอกตุ้มๆ เพิ่งออกมื้อแรกละมั้งครับนี่ นี่ครับ ดอกตุ้มๆ ตันๆ นี่ครับ
เมื่อยแฮง
พากันย่างอ้อมทีปอ้อมแดนครับพี่น้อง
เมื่อยครับผม เพิ่งเหงื่อแตกเต็มเลยครับผม
แต่ก็คุ้มครับ ดีใจเพราะว่าบ่าวดินได้ฮู้ว่าเห็ดเผิ้งทามมันออกนี่ครับ รอบที่สอง มื้อแรกของปีครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ มื้ออื่นบ่าวดินสิลุยเลยครับ ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจาก FC นะครับ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ พี่น้องทางต่างแดนที่ไปสู่เวียกสู่งานสู่ชีวิตนะครับ บ่าวดินขอเอาวิถีชีวิตการหาอยากหากิน การดำรงชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา จากบ้านฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสาน ส่งเป็นกำลังจิตกำลังใจ เป็นตัวแทนความคิดฮอดคิดถึงให้พ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนทุกๆ หม่องบ่อนในโลกใบนี้นะครับ ให้มีกำลังใจสู่เวียกสู่งานเด้อครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยก็บ่มีหยังฝากต้อนพี่น้อง มีแต่ความคิดฮอดคิดถึง ความฮักความแพงอีพ่ออีแม่ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน เบิ่งคลิปของบ่าวดินแล้ว เข้าไปบ้านบ่าวบอยแหน่เด้อครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน น้องชายเฮ็ดช่องนำกันสองช่องนะครับ
ครับ ฝาก
ไว้นำพี่นำน้องนะครับ พี่น้องมีช่องดังๆ ในอกในใจนะครับ ก็ฝากบ้านหลังน้อยๆ สองหลังฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน ไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องแหน่เด้อครับ บ่าวดินกับบ่าวบอยให้สัญญาว่าสิลงคลิปวิถีชีวิตการหาอยากหากินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม และก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำๆ รวยๆ นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อแลงสิแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ ครับ นี่ไง ดอกตันๆ เลยครับ